ยินดีต้อนรับสู่ The Midnight Room ห้องหลอนตอนเที่ยงคืน
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่อาจรบกวนจิตใจผู้ฟัง มีการกล่าวถึงความเชื่อพื้นบ้าน ความตาย ปีศาจ ความรุนแรง และเหตุการณ์สยองขวัญ ไม่เหมาะสำหรับเด็ก และผู้ที่มีความอ่อนไหวต่อเนื้อหาแนวดังกล่าว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
คืนนี้ The Midnight Room จะพาคุณเดินทางเข้าสู่โลกที่หรูหราเกินจริง โลกที่เต็มไปด้วยเงิน ชื่อเสียง และคำโกหกที่คนทั้งโลกเชื่อสนิทใจ เธอชื่อ Lisette Lee หญิงสาวชาวเกาหลีอเมริกัน ที่ใครๆ เรียกกันว่า เจ้าหญิงซัมซุงแห่งเบอร์รี่ฮิลส์ เธอขับรถหรู สวมเสื้อชาแนล ถือกระเป๋าฮาแมส เดินในงานพรมแดงราวกับดาราฮอลลีวูด สื่อหลายแห่งรายงานว่า เธอเป็นทายาทของอาณาจักรซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ หลานสาวของผู้ก่อตั้งซัมซุงโดยตรง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้ชื่อที่แสนยิ่งใหญ่ เธอกำลังซ่อนเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามรัฐที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนียไว้
ปี 2010 ลิเซตเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว จากแคลิฟอร์เนียไปโอไฮโอ เธอมาพร้อมกระเป๋าเดินทาง 13 ใบ ภายในเต็มไปด้วยกัญชากว่า 230 กิโลกรัม น้ำหนักรวมกว่า 500 ปอนด์ เธอแต่งตัวเหมือนนักธุรกิจไฮโซ พูดกับเจ้าหน้าที่สนามบินด้วยความมั่นใจ โชว์จดหมายรับรองที่ระบุว่า เธอเป็นหลานสาวของตระกูลซัมซุง เพื่อยืนยันตัวตนในชั้นศักดินาที่แตะต้องไม่ได้ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มตรวจค้น เรื่องทั้งหมดก็พังทลายลงในไม่กี่นาที ภายในกระเป๋าทั้ง 13 ใบ มีถุงกัญชาอัดแน่น 506 ปอนด์ ลิเซตถูกจับกุมทันที พร้อมผู้ติดตามอีก 3 คน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของเจ้าหญิงปลอม แห่งอาณาจักรซัมซุง หลังถูกจับ เธอยังคงพูดด้วยเสียงมั่นใจว่า ฉันเป็นหลานของตระกูลซัมซุง คุณจะเสียใจที่แตะตัวฉัน แต่ไม่
ภายในกระเป๋าทั้ง 13 ใบ มีถุงกัญชาอัดแน่น 506 ปอนด์ ลิเซตถูกจับกุมทันที พร้อมผู้ติดตามอีก 3 คน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของเจ้าหญิงปลอมแห่งอาณาจักรซัมซุง หลังถูกจับ เธอยังคงพูดด้วยเสียงมั่นใจว่า ฉันเป็นหลานของตระกูลซัมซุง คุณจะเสียใจที่แตะตัวฉัน แต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาซัมซุงออกแถลงการณ์ชัดเจนว่า พวกเขาไม่รู้จักเธอเลย บริษัทซัมซุงยืนยันว่าไม่มีบุคคลชื่อลิเซตลีในสายตระกูลหรือโครงสร้างใด ๆ ของบริษัท ในชั่วข้ามคืน หญิงสาวที่โลกเคยเชื่อว่ามีอำนาจเหนือใคร กลับกลายเป็นแค่นักแสดงในบทที่ตัวเองเขียนขึ้น Lisette Lee กลายเป็นสัญลักษณ์ของโลกยุคใหม่ ที่ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความจริง และชื่อเสียงสามารถสร้างได้ถ้าคุณโกหกเก่งพอ คืนนี้เมื่อคุณเห็นใครสักคนบนโซเชียลที่ดูสมบูรณ์แบบเกินจริง ลองถามตัวเองเบาๆ เธอคือคนจริง หรือเพียงภาพลวงในแสงแฟลช Lisette Lee เติบโตในครอบครัวชาวเกาหลีอเมริกัน เธอเกิดที่โซลเกาหลีใต้ แต่ย้ายมาอยู่ที่ลอสแอนเจลิสตั้งแต่ยังเด็ก ชีวิตของเธอในวัยเยาว์เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พ่อเป็นนักธุรกิจที่มีฐานะ แม่เป็นอดีตนางแบบชาวญี่ปุ่น แต่ในบ้านกลับไม่มีความอบอุ่นเลยสักนิด ลิเซตเป็นเด็กที่เงียบ แต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยแรงผลักดันบางอย่าง คำพูดของครูมัธยมคนหนึ่งในภายหลัง เธอหมกมุ่นกับคำว่าภาพลักษณ์ตั้งแต่เด็ก เมื่อเพื่อนที่โรงเรียนพูดถึงชีวิตครอบครัว เธอจะตอบด้วยรอยยิ้มเรียบๆว่า ฉันมาจากตระกูลใหญ่ในเกาหลี ไม่มีใครรู้ว่าเธอพูดจริงหรือโกหก แต่ทุกครั้งที่พูด เธอจะมองกระจกแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันหนึ่ง ฉันจะเป็นคนนั้นจริง ๆ
ช่วงวัย 20 ต้นๆ ลิเซตเข้าสู่วงการนางแบบและโลกสังคมไฮโซของเบเวอร์ลี่ฮิลส์ เธอขับเบนท์ลีย์สีขาว เช่าเพนท์เฮาส์ย่านวิลไชร์มูลค่ากว่า 50,000 ดอลลาร์ต่อเดือน ในอินสตาแกรมเธอใช้ชื่อลิเซตลีซัมซุงแฮร์ริส และบอกว่าตัวเองเป็นหลานสาวของบิยองชุนลี ผู้ก่อตั้งซัมซุง ในงานเลี้ยงดารา เธอพูดอังกฤษสำเนียงผู้ดีปนเกาหลี มีบอดี้การ์ดเดินตาม สวมชุดแบรนด์หรูทุกวัน สำหรับคนทั่วไป เธอคือภาพจำลองของเจ้าหญิงซัมซุง แต่สำหรับคนที่รู้จักเธอใกล้ชิด จะบอกว่าทุกอย่างที่เธอมีคือการแสดง
เธอไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัยใดจนจบ แต่บอกกับคนรอบตัวว่าเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เธอบอกว่ามีธุรกิจแฟชั่นในโซลและหุ้นในซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ เธออวดจดหมายลงชื่อลีกุนฮี อดีตประธานซัมซุง ซึ่งภายหลังพิสูจน์ได้ว่าเป็นของปลอม
ในโลกของลิเซตความจริงไม่จำเป็นต้องมี แค่ให้คนอื่นเชื่อก็พอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจักรวาลปลอมที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง จักรวาลที่ทุกอย่างถูกออกแบบให้สมบูรณ์ ตั้งแต่รอยยิ้มไปจนถึงกลิ่นน้ำหอม
เธอไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัยใดจนจบ แต่บอกกับคนรอบตัวว่าเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เธอบอกว่ามีธุรกิจแฟชั่นในโซลและหุ้นในซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ เธออวดจดหมายลงชื่อลีคุนฮี อดีตประธานซัมซุง ซึ่งภายหลังพิสูจน์ได้ว่าเป็นของปลอม
ไม่นาน เธอเริ่มคบหากับกลุ่มชายหนุ่มที่เกี่ยวข้องกับวงการเพลงใต้ดิน และธุรกิจสีเทา ในวงสังคมนี้ เธอคือบัตรผ่านสู่ชนชั้นสูง เพราะการมีเธออยู่ข้างๆ คือการได้อยู่ใกล้กับตระกูลซัมซุง เธอเริ่มเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงธุรกิจ บางอย่างเป็นแฟชั่น แต่บางอย่างกลับไม่ถูกกฎหมาย เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงกล้า เธอแค่ยิ้มแล้วพูดว่า เพราะไม่มีใครกล้าแตะคนที่ชื่อซัมซุงหรอก
ปี 2009 ลิเซตเดินทางไปกลับระหว่างแคลิฟอร์เนียและโอไฮโอบ่อยครั้งอย่างลึกลับ เธอบอกเพื่อนว่าไปดูแลธุรกิจ แต่ในความเป็นจริง เธอกำลังขนส่งบางสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงิน กัญชาน้ำหนักนับร้อยกิโลกรัมซ่อนในกระเป๋าเดินทางหรู ทุกอย่างดูแนบเนียน จนถึงวันหนึ่ง มีคนในทีมเริ่มพูดมากเกินไป และความลับของเจ้าหญิงซัมซุงก็เริ่มรั่วไหลออกมา
คุณแน่ใจเหรอ ว่าเธอเป็นคนของซัมซุงจริงๆ ไม่นานหลังจากนั้น ลิเซตจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เธอสร้างขึ้นเอง
คืนวันที่ 14 มิถุนายน 2010 แสงไฟจากสนามบินแวนไนส์ในลอสแอนเจลิส สะท้อนบนผิวเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสีเงินเงา หญิงสาวในชุดเดรสขาวนั่งไขว่ห้าง พลิกดูโทรศัพท์พร้อมรอยยิ้มมั่นใจ เธอคือ Lisette Lee บนเครื่องบินลำนั้นมีเธอและชายหนุ่มอีก3คน ทั้งหมดแต่งตัวดี มีท่าทีเหมือนกลุ่มนักธุรกิจจะไปประชุมที่โอไฮโอ แต่สิ่งที่อยู่ใต้กระเป๋าเดินทางแบรนด์เนมทั้ง 13 ใบ คือกัญชาอัดแน่น 230 กิโลกรัม น้ำหนักรวมกว่า 500 ปอนด์ มูลค่ากว่า 50 ล้านบาท
เครื่องบินทะยานขึ้นจากลอสแอนเจลิสในเวลากลางคืน ลิเซตเอนตัวหลับตา หูฟังเพลงแจ๊ส มือหนึ่งถือแก้วไวน์อีกมือเลื่อนดูข้อความในมือถือ ข้อความสุดท้ายก่อนสัญญาณดับ Everything ready. See you in Columbus. เสียงตัดเข้าด้วยความเงียบ มีเสียงเครื่องยนต์เบาๆ แทรกเข้ามา ทุกอย่างดู perfect แต่สิ่งที่ลิเซตไม่รู้คือ FBI และหน่วยปราบปรามยาเสพติด DEA จับตาเที่ยวบินนี้มาหลายเดือนแล้ว มีเบาะแสว่า ผู้หญิงที่แอบอ้างว่าเป็นทายาทซัมซุงกำลังใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเดียวกัน เพื่อขนกัญชาข้ามรัฐ
ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ลิเซตไม่รู้คือ FBI และหน่วยปราบปรามยาเสพติด DEA จับตาเที่ยวบินนี้มาหลายเดือนแล้ว มีเบาะแสว่า หญิงสาวผู้อ้างเป็นซัมซุงกำลังใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำเดียวกัน เพื่อขนกัญชาข้ามรัฐ
เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบินริกเคนแบกเกอร์ในรัฐโอไฮโอ เจ้าหน้าที่สนามบินสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ กระเป๋าเดินทาง 13 ใบ ทั้งหมดเหมือนกัน สีดำสนิทแต่หนักผิดปกติ ชายคนหนึ่งในทีมของลิสเซตขอรถขนส่งพิเศษ แต่ก่อนที่รถจะมาถึง ตำรวจสนามบินพร้อมทีม DEA ก็เดินเข้าไป เปิดกระเป๋าเหล่านั้นให้เราดูหน่อย ลิเซสยิ้มอย่างใจเย็น ฉันเป็นซัมซุงแฮร์ริส คุณไม่มีสิทธิ์ตรวจของฉัน เธอยื่นซองเอกสารซึ่งมีตราซัมซุงปลอม พร้อมลายเซ็นลีคูนฮี แต่เจ้าหน้าที่กลับพูดว่า เราได้รับหมายจับคุณลิเซตลี ฐานลักลอบขนยาเสพติดข้ามรัฐ ภาพหญิงสาวในชุดขาวถูกใส่กุญแจมือกลายเป็นพาดหัวข่าวในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา
ภายในกระเป๋าเดินทางแต่ละใบ มีกัญชาบรรจุในถุงสุญญากาศซ้อนอยู่ในเสื้อผ้าแบรนด์หรูและเครื่องสำอาง น้ำหนักรวม 506 ปอนด์ มากที่สุดเท่าที่เคยพบในการขนส่งทางเครื่องบินส่วนตัว ในห้องสอบสวน ลิเซตยังคงรักษาท่าทีของเจ้าหญิง เธอนั่งไขว่ห้าง แต่งหน้าเรียบ พูดช้าและชัด คุณจะเสียใจที่แตะต้องคนอย่างฉัน แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ข่าวด่วนจากเกาหลีใต้ก็ออกมา ซัมซุงปฏิเสธ ไม่มีบุคคลชื่อลิเซตลีในตระกูลหรือบริษัท ในพริบตาเดียว ชื่อเสียงของเธอถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ และเจ้าหญิงซัมซุงก็กลายเป็นเพียงนักยาในชุดเดรส
หลังถูกคุมตัว ลิเซตเริ่มยอมพูดกับเจ้าหน้าที่ เธออ้างว่าไม่รู้ว่าของในกระเป๋าเป็นยา เธอแค่ถูกจ้างให้ขนของแทนคนรู้จักในวงการบันเทิง แต่หลักฐานกลับชี้ชัดว่า เธอคือหัวหน้าขบวนการ บัญชีธนาคารของเธอมีเงินหมุนหลายล้านดอลลาร์ และเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องของเธอเชื่อมโยงกับผู้ขายยารายใหญ่ในลอสแอนเจลิส ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดยังจับได้ว่าเธอเคยอยู่ใน
หลังถูกคุมตัว ลิเซตเริ่มยอมพูดกับเจ้าหน้าที่ เธออ้างว่าไม่รู้ว่าของในกระเป๋าเป็นยา เธอแค่ถูกจ้างให้ขนของแทนคนรู้จักในวงการบันเทิงเท่านั้น แต่หลักฐานกลับชี้ชัดว่า เธอคือหัวหน้าขบวนการ บัญชีธนาคารของเธอมีเงินหมุนหลายล้านดอลลาร์ และเบอร์โทรศัพท์ในเครื่องของเธอเชื่อมโยงกับผู้ค้ายารายใหญ่ในลอสแอนเจลิส ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดยังจับได้ว่า เธอเคยอยู่ในโกดังที่ใช้เก็บกัญชาก่อนส่งขึ้นเครื่อง
ผู้บรรยาย เสียงต่ำเยือกเย็น ลิเซตคุณโกหกกับโลกมาทั้งชีวิต แต่กับเราคุณโกหกไม่ได้ การพิจารณาคดีของลิเซตลี เป็นข่าวดังทั่วสหรัฐ สื่อเรียกเธอว่า Pot Princess of Beverly Hills และ The Fake Samsung Heiress เธอพยายามใช้เสน่ห์ทนายราคาแพงและชื่อเสียงที่ยังเหลืออยู่ ต่อรองคดี แต่ศาลไม่ใจอ่อน ปี 2011 เธอถูกตัดสิน จำคุก 6 ปี ในเรือนจำกลางสหรัฐ พร้อมค่าปรับจำนวนมาก และถูกเนรเทศหลังพ้นโทษ
หญิงสาวที่โลกเคยเชื่อว่าเป็นทายาทแห่งอาณาจักรซัมซุง ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องขัง มีเพียงกำแพงคอนกรีตและเงาของตัวเอง จากเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว สู่อาหารในถาดพลาสติก จากห้องสูทในเบเวอร์ลี่ฮิลส์สู่เตียงเหล็กในเรือนจำ เธอสร้างโลกทั้งใบขึ้นมาด้วยคำโกหกเพียงคำเดียว และเมื่อโลกนั้นพังลง ไม่มีใครเหลืออยู่เคียงข้างเธอเลย หญิงสาวที่โลกเคยเชื่อว่าเป็นทายาทแห่งอาณาจักรซัมซุง ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องขัง มีเพียงกำแพงคอนกรีตและเงาของตัวเอง จากเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว สู่อาหารในถาดพลาสติก จากห้องสูทในเบเวอร์ลี่ฮิลส์สู่เตียงเหล็กในเรือนจำ เธอสร้างโลกทั้งใบขึ้นมาด้วยคำโกหกเพียงคำเดียว และเมื่อโลกนั้นพังลง ไม่มีใครเหลืออยู่เคียงข้างเธอเลย
ในห้องเก็บหลักฐานของสำนักงาน DEA เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนั่งอยู่ท่ามกลางแฟ้มเอกสารนับร้อย ทุกแฟ้มมีชื่อเดียวกัน Lisette Lee แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาฉงนไม่ใช่ชื่อ มันคือความเชื่อมโยงของเธอกับคนที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง
เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มสืบย้อนเส้นทางการเงินของลิเซต พวกเขาพบว่ามีบัญชีธนาคารหลายบัญชีภายใต้ชื่อปลอม บัญชีเหล่านั้นรับเงินโอนจากบริษัทกระดาษในลอสแอนเจลิส บริษัทที่จดทะเบียนด้วยชื่อคนที่ไม่มีตัวตนจริง
ใครบางคนสร้างระบบให้เธอไว้แล้ว
เงินถูกโอนผ่านบริษัทสื่อ เอเจนซี่โมเดลลิ่ง และร้านแฟชั่นเล็กๆ ในเบเวอรี่ฮิลส์ก่อนถูกเปลี่ยนเป็นค่าเช่าเครื่องบินเจ็ต และค่าเดินทางธุรกิจ ทุกอย่างถูกออกแบบให้ดูเหมือนกิจกรรมปกติของเศรษฐีสาว
เจ้าหน้าที่ DEA เริ่มพบความเชื่อมโยงระหว่างลิเซตกับกลุ่ม Korean Syndicate
ขบวนการค้ายาเสพติดที่มีเครือข่ายโยงไปถึงเกาหลีใต้ ฮาวาย และลอสแอนเจลิส หนึ่งในสมาชิกกลุ่มนี้คือชายที่ชื่ออเล็กซ์คิม อดีตนักธุรกิจบันเทิง ซึ่งถูกสงสัยว่าเป็นคนสนับสนุนทางการเงินให้ลิเซต และยังเป็นคนรักเก่าของเธอด้วย เขาคือคนที่พาลิเซตเข้าสู่โลกอีกฝั่งหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยเงินสด เงา และความเสี่ยง บันทึกคำให้การของพยานคนหนึ่ง อเล็กซ์คิม หายตัวหลังลิเซตถูกจับไม่กี่วัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหนีหรือถูกเก็บไปแล้ว
ในโทรศัพท์ของลิเซตพบข้อความกว่า 400 ข้อความ ที่ถูกลบภายใน 48 ชั่วโมงก่อนถูกจับ ทีมสืบสวนสามารถกู้กลับมาได้เพียงบางส่วน ส่วนใหญ่เป็นข้อความสั่งของ นัดหมาย และรหัสที่อ่านไม่ออก แต่มีข้อความหนึ่งที่สะกิดใจเจ้าหน้าที่ที่สุด "You'll always be protected as long as you wear that name, Lee." แปลว่า ตราบใดที่คุณยังใช้ชื่อนั้น คุณจะปลอดภัยเสมอ
หลังการสืบสวนลึกเข้าไป มีรายงานว่าลีเซตไม่ได้เป็นเพียงนักค้ายา แต่เธออาจเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นเกราะกำบังของเครือข่ายใหญ่ เธอมีทุกอย่างที่โลกต้องการเชื่อ ความสวย ชื่อเสียง และสายเลือดซัมซุงที่ใครก็ไม่กล้าสงสัย ในโลกของอาชญากรรม การสร้างคนปลอมหนึ่งคน อาจปลอดภัยกว่าซ่อนเงินเป็นล้านดอลลาร์
เมื่อลิเซตถูกตัดสินจำคุก เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามเบื้องหลังเธออีกครั้ง แต่เธอไม่เคยเปิดเผยชื่อใคร ทุกครั้งที่ถูกถาม เธอจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นว่า พวกเขาไม่เกี่ยว ฉันทำเองทั้งหมด หลายคนเชื่อว่า เธอกำลังปกป้องใครบางคน และการเงียบของเธอคือการรักษาชีวิตของตัวเองไว้
ถึงวันนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่า เครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังลิเซตมีจริงหรือไม่ แต่ในโลกอาชญากรรมคำว่าไม่มีหลักฐาน ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง
ห้องขังเย็นชืดในเรือนจำกลางของรัฐโอไฮโอ หญิงสาวในชุดนักโทษสีส้ม นั่งก้มหน้าอยู่มุมเตียงเหล็ก ไม่มีเครื่องสำอาง ไม่มีแบรนด์เนม ไม่มีแฟลชจากกล้อง มีเพียงลิเซตลี ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้โลกเชื่อว่า เธอคือเจ้าหญิงซัมซุง เธอใช้เวลาหลายปีในคุกอย่างเงียบงัน
หลังคดีสิ้นสุดศาลตัดสินจำคุก Lisette Lee เป็นเวลา 6 ปี และเธอรับสารภาพในข้อหาขนยาเสพติดข้ามรัฐ แต่สิ่งที่ FBI ไม่เคยเปิดเผยอย่างเป็นทางการคือ ใครอยู่เบื้องหลังเธอจริงๆ เงินหลายล้านดอลลาร์ในบัญชียังไม่รู้ต้นทาง ชื่อของอเล็กซ์คิม คนที่ถูกสงสัยว่าเป็นผู้บงการ ไม่เคยถูกตั้งข้อหา และบริษัทเปล่าที่เธอใช้ล้างเงิน ก็ถูกปิดตัวลงก่อนเจ้าหน้าที่จะไปถึง คดีของลิเซตจึงกลายเป็นหนึ่งในแฟ้มปิดไม่สมบูรณ์ เพราะแม้จะจับตัวนักแสดงได้ แต่ผู้เขียนบทตัวจริง ยังอยู่ในเงามืด
คดีนี้สะท้อนยุคที่ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความจริง ยุคที่คนสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาได้ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว Lisette Lee กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า ในโลกที่ทุกคนอยากดูแพง ความจริงคือสิ่งที่ถูกซื้อขายได้ง่ายที่สุดเธอสร้างชื่อ สร้างชีวิต สร้างอาณาจักรปลอมจากคำว่าหลานซัมซุง และโลกก็ยอมเชื่อ เพราะมันสวยงามพอที่จะเชื่อ
ก่อนพ้นโทษเพียงไม่กี่วัน ลิเซตเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงเพื่อนเก่าในลอสแอนเจลิส ไม่มีใครเคยเห็นต้นฉบับจริง แต่หนึ่งในย่อหน้าสุดท้ายถูกเปิดเผยในภายหลังว่า เธอเขียนว่า ฉันไม่ได้อยากเป็นคนรวย ฉันแค่อยากเป็นคนที่มีค่าในสายตาใครสักคน และบางที การโกหกทั้งชีวิตก็คือราคาที่ฉันยอมจ่าย เพื่อให้คนยอมมองเห็นฉัน
คืนนี้ The Midnight Room ปิดประตูอีกบานหนึ่ง แต่คำถามยังคงค้างอยู่ในหัว ในยุคที่ใครก็สร้างตัวตนได้ในโลกออนไลน์ คุณแน่ใจแล้วหรือว่า คนที่คุณเห็นคือคนจริง ๆ หรือเป็นเพียงภาพลวงที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณหลงเชื่อ